ไตล์ขนมแบบขนมแบบเป็นเกลียวเกลียวขนมยี่ห้อหนึ่งเป็นเกลียวเกลียวเราก็เลยว่าอยากได้แบบนี้ อืมเราไม่ได้อยากแบบภาพเดิมเนาะเราเราอยากภาพใหม่ เขาอยากภาพใหม่เนี่ยพี่น้องได้ป่ะนี่ ได้ป่ะพี่น้องได้บอ ตอนแรกว่าจะเป็นแบบไอ้หนุ่มกอป้าแห่งเมืองโซ พอทำไปมาเป็นอันอัดอุ้ยภาษาอัดจอมอค่ะสิไก่เท่านี้
สวย ได้อยู่ไม่อาจ
อาจอมอ
อจม
บอกกล้าบอกเลย มันไก่แห้งอะ ได้ไหมทุกคนได้ไหมครับอย่างนี้แบบนี้สามารถขึ้นไปทีได้ไหม เป็นแต่ปล่อยบอลนี่ถือปล่อยบอลนี่
สิว่าปล่อยอย่างอีกแต่ถ้าปล่อยมันกับว่าแห้งแล้ว
เป็นถือปล่อยบอ ที่ว่าเราเราลองอันนี้ออกโดยให้สมมตินะ ลองปล่อยดูที่เป็นเกาหลีเกาหลีเนี่ย เออ
เออ
จังสีเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้นี่สภากาชาติให้สูนี่จังสี
ก็เรียบร้อยบ้าง
เออเป็นแบบ อะไรอย่างนี้หน่อยโถ
หายใจบ่ออกว่าหันบ่แม่นหยังดอก
เพราะแม่เมื่อกี้มันโผดพะโลพะงันนี่ไหมนี่โพดพะโลพะงัน ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้หน่อยนะคะวันนี้อยู่ที่อำเภอเขาชะกันเนาะพี่น้องเนาะมหอดกับยูน ยาวเลยบ้านได้ไปใส่มาใส่อยู่พี่น้องอยู่อำเภอเขาชะกัน ในโลที่พอเปิดผ้ามาขึ้นก็ได้อยู่นะไม่สภากาเออ
เออ
อย่างนี้ได้อยู่ ไม่สอยดาวแล้ว ได้ป่ะพี่น้องได้ป่ะนี่ถ้าได้พิมพ์ได้
<laughs> ถ้าไม่ได้ก็พิมพ์ได้
ส้มผม ส้มผมเป็นจะถึกอัน ยังก่อน
เอาวันนี้เรามาเป็นแบบทางการนะ
ใช่ พี่น้องอย่างที่บอกมีคนที่ว่ามีคนรอฟัง ภาคต่อจากร้านกาแฟอะไรนะ
คาเฟ
ร้าน่ คาเฟ่ จริงๆแล้วมันหมดแล้วแหละหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> มันหมดแล้วสิ
ไม่ได้แซ่บเอาเลยหรอ
แม่แซ่บหมดแล้ว แม่แซ่แต่จอมโป จอมพยายามโป พยายามจะโปเองอ่าอันนี้เอง เมื่อคืนเขาไปรับไปนอนอย่างมันยังแซ่บนี่ล่ะกูนมาเบิ่งบาดเบิ่งแม่เบิ่งไฟเบิ่งผลเบิ่งไฟเบิ่งเทวดาฟ้าดิน อย่างนี้ได้ไหมเป็นตะเกาหลีเป็นตะ วันนี้หล่อร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่คะแนนเอาโพสเรื่อย
เอออันนี้ได้เหรอ
ๆเรื่อยๆโพสเรื่อยๆนะมัน นี่
ถอดเสื้อไหมล่ะตอนมันต้องใส่เสื้อข้างในไหมล่ะ
มันดามันเว้ย มันจะโพร พูดไทยโอ้สวัสดีครับลืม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  ขออนุญาตพูดไทยนะครับใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้พี่ฟินแลนด์หน่อยได้ไหมคนดูสี่สาห้าพันขอหัวใจรัวๆวันนี้อยู่ที่โบโนส
โบนาซ่า
โบโนซ่าเขาฉกรรจ์โบโนซ่าเขาฉกรรจ์
เขาสการนะคะ
ได้ป่ะพี่น้องมือใจบอ
โบนาซ่าคือชื่อโรงแรมนะชื่อรอรอ
โบโนซ่าโรงแรมขอบคุณโบโนซ่าโรงแรมด้วยนะที่ให้เราอ่าอภิรมทรมานเพื่อนเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมพักที่ที่พัก นึกว่าเชียร์ที่ข้ามพ่อนพะนะอื
เออ
ม
ดีปะดีนี่
ขึ้นไปเป็นเพื่อนน้องวันนี้พี่น้อง วันนี้ตาแบบคอเรีย มีคนชอบคอเรียไงแฟนคลับชอบแบบให้เป็นคอเรียไง ผมก็เป็นทรงแบบนี้ได้ไหม หรือว่าคืนห้าเนี่ยเปลี่ยนไม่อีกที
อย่าว่า
แต่ว่าขึ้นห้าฉันจะได้เพิ่มอีก
อีกอย่างหนึ่ง
จะได้เป็นอีกเซนหนึ่งมาใหม่อีกเซนหนึ่ง
ว่า จากละให้
ได้แล้วล่ะ เยอะอะไรอย่าเอามือเขามามันบังหนาพาร์ทมือ
ลานลาย
แผ่นเดียวกับบังหนาฉันมิดเลย ป้าดวงดาวมา <gasps> ป้าดวงดาวสวัสดีครับใครรู้จักชื่อเต็มด้วย รู้จักไหมป้าดวงดาวชื่อเต็มชื่ออะไร
จารุจินดา
สวัสดีป้าดวงดาวจารุจินดาด้วยนะครับเห็นไหมจำได้
แมนบอสไม่ไม่นามสกุลแกจารุจินดาหรือเปล่า
แมนบอ
ชื่อจริงอ่ะชื่อดวงดาว
เพิ่นซื้อดวงป้าดวงดาวจารุจินดาเข้ามารับชม
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะป้าคุณป้า
ถูกไหมคุณป้าผมบอกถือบ่นี่ ถ้าผิดพลาดขออภัยนะฮะ
ดวงดาวจารุจินดาเห็นไหมล่ะอุ้ย
ใช่ คุณป้าดวงดาวจารุจินดาสวัสดีนะครับคุณป้าเข้ามาแอบดูผมใช่ไหม
นักแสดงในตำนานเนาะทำไมเราจะจำไม่ได้ เข้าไป
ป้าดวงดาวว่าหล่อมากป้าผมทำตรงนี้ได้ป้า
ก็ได้นะ
ร้านสาวป้าจะจมไหมผมบอกว่าเห็นผมโชคเอียงอีกสินะ วันนี้ละครฉายไหมนี่วันนี้ละครละคร on air ปะ มื้อนี้ละคร on air พี่น้องเขาบอกกล่าวว่าแห้ง
วันนี้วันอาทิตย์
โอ้มันอ๋อเขา on air จันทร์ถึงพุธเหรอ
ไม่รู้
เอา เอาไปเอาใส่หมวกมาอยู่ในกระเป๋าฉันน่ะ
พูดเหมือนรู้ ไอ้ใส่
ที่เนี่ยไปยุดยุดเนี่ยยุดโจกไปเรื่อยๆมันสีเลือดได้ล่ะ
ช่องไหนหรอ
เออกลางสุด ไม่ค่ะพรุ่งนี้ป้าดวงดาวฝากความคิดถึงถึงทุกคนในบ้านของป้าด้วยนะป้าน่ะป้าน่ะกินป้าน่ะกินอาหารแต่ละอย่างอ่ะผมบอกเลยว่า ผมเห็นแล้วผมจะกินตามป้าป้าเป็นคนที่กินแป้งน้อย อืม ป้าเป็นคนกินแป้งน้อยแต่จริงๆแล้ว ป้าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วขับรถก็เก่ง ผมจะเอา ป้าเป็นตัวอย่างในการทานอาหาร <laughs> กินกินจืดกินสุขภาพจะได้อายุยืนยาว เป็นดาราคนเดียวโอ้โหแข็งแรงแล้วอายุยาวมากก็ทุกวันนี้เป็นดาราที่แบบว่า ทุกคนต้องรู้จัก ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้บอกเลยว่าคนนี้คนดูห้าพันคนตอนนี้ มีใครบ้างไม่ไม่รู้จักป้าดวงดาวพี่น้อง ป้าแกจะมาในในในละครเรื่องอะไรที่เป็นที่เป็นถ้วยชากาแฟน่ะ อืม
แกจะเป็นสาวน้อยในตะเกียงแก้ว
พี่บวยสวัสดีครับพี่บวยน่ารักจังพี่บวยกดกดแชร์น้องหน่อย พี่บวยกดหัวใจให้หน่อยได้ไหม พี่บวยขอหัวใจหน่อยได้ไหม ผมเกาหลีไหมนี่ พี่บวยจะโหวตผมไหมพี่บวยจะเชียร์ผมไหม พี่จะเชียร์ผมให้กับทุกคนไหม
เอามานี่หมดเลยเอามานี่หมดมาวาง
อืม
จิ๊บมาวางในนี้เลยจะได้
อืม คือหนวดแมงสาบไทยบอยพนายัง อ่า
อีบลาอะไรใหม่ๆนะ
นี่ เขาเป็นอย่างนี้โอ้ย ขนาดป้าดวงดาวยังชมว่าผมหล่อเลยคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนตอนนี้เขาว่าหล่อจะมาแมงสาบอะไร
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนทำตามเชื่อฉันไหม
มี
พรุ่งนี้อีกสองสามวันจะมีคนทำตามทรงนี้แหละทรงขาแมงสาบนี่แหละ
มี แมงสาบมันเป็นขา ไม่ใช่ขาแบบนี้ ก็ทำทำก่อนถึงจะดีไม่ดีก็ทำก่อนจะได้แบบเป็นผู้นำแฟชั่น
ใช่
ได้ไหมครับเชียร์ดีครับพ่อนพนะ
เราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเสิร์ฟบ้าง
คือเดี๋ยวคือผู้หญิงคือบ่คือผู้ชาย อะไรนี่ อย่าลืมกดหัวใจอย่าลืมกดเคาะจอเคาะใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อปีกแมงดา
ว้าย
พี่ แมงดาอร่อยนะผมชอบกินแมงดามันหอมตำแจ่วแมงดา ยูยูอ่ะ อะไรนี่ ติดอะไรนี่
จะเกิดภาคไหน
ติดแกมบ่อย่าง
ไทยด้วยกัน
เซวะ บอสบิ๊กมาก่อนกลางปอยหวาน อ๋อติดแกรมมากบอสชอบแบบนี้ จริงๆผมเป็นคนติดแกรมมากกว่านี้อีก
ไม่ตอนตอนนี้ผมยาวไง
แต่เป็นจะเป็นส่วนมากจะเป็นแกรมมี่ไผ่พงศธรไมค์พี่รมพร
แกมีโก
มองเพลินเลยค่ะได้พี่อ่ะผมให้ดูดูใกล้ๆรายละเอียดผมวันนี้เลฟเฟอเรนเมื่อคืนนี้อ๊อฟจะเอาเนี่ยมันจะเร็ว โอ้
เป็นยังไงอ๋อมันเจิดจริง
เนาะ เสียงมากบอลูเปิดบ้างบ้างลงเสียงมันเขาบอ
ๆโหลดเสียง
เสียงมันเข้าไหมจ๊ะ
ได้
เสียงมันเข้าไหมจ๊ะเขา แม่ดาวมาเห็นแล้วครับ แม่ดวงดาว
เชื้อสายประเพณี
บอสวันนี้แสดงที่ไหนวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์ ผมอยู่วันหนึ่งอ่ะ สามอำเภอไม่ต้องแปลกใจว่าวันหนึ่งผมอยู่บ้างผมอยู่ทุกที่ในเมืองไทยที่ที่แบบว่า มีงานของผมผมไปทุกที่อยู่แล้ว ไลฟ์สไตล์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือไปทุกที่ทุกแห่งหนภูเขาเรา กอก็คือหม่นเข้าไปหมด ที่ไหนจ้างคือไปที่นั่นนะครับ ใส่ไข่มุกด้วยพนะโอ้ยอยากให้ใส่ไข่มุกถอด มันจะเปลี่ยนเอาจอมอ
เอานี้
เก็บฟางหนูหน่อยบอส
ฟังหนูคือ
ไม่รู้
เส้นผมก็
วันนี้ บอกเลยว่าแต่งตัวเขียมขนาดนี้ เอานี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูมาเดี๋ยววันนี้ให้ทายว่ามาเดี๋ยวจะมาลุคไหนอ่ะเดี๋ยวเพิ่ง คนทีมงานบอสบิ๊กจะมาในลุคอะไรวันนี้ ผมให้ทายก่อน ดูจากการแต่งตัวของผมก่อนว่าเขาจะมาในโทนอะไร เออ
ธีมอะไรวันนี้
และใครบ้างที่จะเข้าไลฟ์กับเพื่อน
วันนี้มีแขกรับเชิญด้วย
ใช่เป็นนักร้อง
มาจากอิตาเลีย
คนที่กำลังมีประเด็นอยู่ตอนนี้ เขาเคยประกวดเวทีนางงามมาก่อนด้วย ผมให้ทายว่าใคร มาเดี๋ยวต้องเป็นลุคผู้ชายแท้ๆ
โอ๊ยผู้ใดเป็น
เห็นไหมเขาเริ่มรู้แล้วเขาเริ่มรู้เขารู้ได้ไงใครเป็นคนพูดใครเป็นคนปล่อยข่าว
ไม่รู้ฉัน วันนี้ฉันเรียบร้อยทุกมากไม่เคยเรียบร้อยขนาดนี้มาก่อน
ผมให้ทายว่าคนรอบข้างคอสตูมผมนี้จะมาในลุคอะไรกันบ้าง แต่ก่อนจะให้ดู หกพัน คนก่อน หกพัน คนก่อนแล้วก็ขอหัวใจรัวๆหกพันคนก่อนตอนนี้
ขอหัวใจค่ะรีโพสให้หน่อยจ้า
ใช่ของนัตตี้นะ
อืม อ่ะโอเคชายแท้งั้นเดี๋ยวจะให้ดูแค่มือก่อน เอาแค่มือก่อนนะ ทำปาร์ตมือของเขา reference คือวันนี้เราไม่ได้มาขายข้าวหมูข้าวขาหมูนะ วันนี้ไม่ได้ขายข้าวขาหมูอย่าเห็นมือแล้วนึกถึงข้าวขาหมูนะไม่เอา
กินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบตื้อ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 กินไรตัวอย่างมือขึ้นอ่ะล่ะสู
ป๊าบบอกกินจิ๊บอะไรเนี่ยกินไรบะมือแล้วนะ ป๊าบ
เขากองสองกองแล้วก็ตีหน่อยอีก
เอาขามาถอนร้องเข้ามาร้องร้องเพลงนะร้องเพลงของตัวเองเลยนะ
อุ้ยฉันอยากเปิดเพลง
ร้องเองเลยร้องเองเลย
ร้องไงนะนะ อ๋อเพลงเพลงภาษาเหรอ
อืม
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน
เดี๋ยวนะ ตอนไขว่คว้านึกถึงนึกหนังเรื่องนึงเลย หนังผีปอบ
บอกอันเคยเคยเปิดในจุลศิษย์ปาร์คไหมล่ะ
อาจจะเหมือนอยู่นะ
อุ้ยทำไมชุดสวยจะให้ฉัน วันนี้เรียบร้อยนะคะ
คือ คือวันนี้เรามาในลุคเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้เอาใจแบบสายแต่งตัวเลยใครที่ชอบแต่งตัวใครที่ชอบแบบว่าออกไปออกงานงานวัดงานบุญงานกุศลแต่เสื้อผ้า ยังไม่มีใครแนะนำในเรื่องของการแต่งกายวันนี้นอกจากมาเดี่ยวแล้วน้องแอนนี่
ลูกสาวฉันอันนี้เป็นลูกลูกสาวฉัน
เอาเพลงนั้นเลย
อิงออนอิงออน
อ่ะเพลงมาเลย
เพลงอะไรนะนางห้องนางห้อง
อืม
นางห้อง
ชีวิตของคนขายพิศวา
เอ
แต่ว่าชุดแต่ว่าชุด
ส
อ
แหม
ทั้งปีทั้งชาติตกเป็นทาสนาฬิกา
นี่เขาบอกว่าในเรื่องไม่ต้องถามว่าใครเป็นแม่เรา
ใครคะ
ใครใครเล่นเป็นแม่เรา
พี่มาเดี่ยว
ใช่
วันนี้
ฉันเป็นคนจัดแจง
เนี่ยอย่างเห็นอย่างที่เห็นเนาะแอนนี่ใส่ชุดอย่างเงี้ยบอกเลยว่า คือ จริงๆแล้วเราเห็นเสื้อผ้าช่วงนี้กำลังเทรนมาคือเรื่องของเรื่องของยุคสมัยแล้วก็สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าชุดประเภทอะไรครับ
เป็นชุดเดรส
ชุดเดรส
อ่าชุดเดรส
เดรสแต่ว่าเป็นสีออกสีดำ
ชุดเดรสลายไทย
ลายไทยแต่ว่าช่วงนี้คนกำลังตามหาชุดเดรสลายไทยอยู่ไปงานไหนนะบ้างช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงของการไว้อาลัยนะครับผม
ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหมครับ
รำลึกนึกถึงนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงของการแต่งกายไม่ว่าจะเป็นงานปีใหม่เข้ากับยุคสมัยแล้วก็งานวัดงานบวชงานบุญนะครับช่วงนี้ใส่อย่างนี้ได้เลยได้ทุกงานเลยสีดำเป็นสีสากลแล้วตอนนี้เพราะแล้ว
ใช่
วันนี้ ใครที่เคยไปเห็นอยู่ในห้างเคยเห็นราคาหลักพันพันสองพันสองเก้าเก้าพันห้าเก้าเก้าแต่วันนี้ผมจะขอบีบแบบว่าเพื่อประชาชนของ
พันจริง
FC เพื่อนฟินแลนด์ให้แบบราคาจับต้องได้
จริงๆจริงๆชุดดำช่วงนี้นะคะคือทางรัฐบาลเขาขอความร่วมมือเนาะขอความร่วมมือให้ใส่ชุดดำเออ
อ่ะ ใช่ แข่งข้างๆที่ลูกดูแอนนี่ใส่สวยมากมาเดี๋ยวหันปุ๊บ
อันนี้อันนี้ไซส์สามสิบสี่ถูกไหมสามไซส์สามสิบสี่แม่
อ่า
สามสองสามสิบสี่
เดี่ยวไซส์
อ่า
อ่าแม่เดี่ยวไซส์สามสิบแปดนะคะ
อ่ะอย่างนี้ผมขอคอมเมนต์ก่อนว่าใครไม่เคยใส่ชุดเดรสบ้าง ชุดเดรสคือเป็นชุดที่สุภาพเรียบร้อยเหมาะสำหรับหญิงไทยกุลสตรีไทยในช่วงนี้หนึ่งนะครับผมนิยมตอนนี้เขาเกิดเขาเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทรนด์ไหมว่าเชิญชวนทุกคนใส่ผ้าไทยผ้าลาย่ไทยอะไรที่มันบ่งบอกถึงความเป็นไทยและสีดำก็รำลึกถึงแม่ของเรานะครับผมแม่ของแผ่นดินเขาคือพระพันปีหลวงเนาะเออ
ใช ใช่ ช่วงช่วงนี้ใครที่ทำงานราชการหรือจะเป็นเอกชนรัฐวิสาหกิจนะคะที่ต้องมีชุดดำติดติดตัวติดบ้านอันนี้อันนี้ตอบโจทย์เลยแล้วก็ใครที่กำลังมีแผนที่จะไปกราบพระศพ
ครับ ครับ
ใช่ไหมพูดถูกไหม
อืม พระบรมพระบรมศพ
กราบพระบรมศพนะคะของพระพันปีหลวงก็ใส่ชุดนี้ไปได้เรียบร้อยนี่แล้วก็ทันสมัย
หรือใส่ไปวัดได้
ใช่
ไปสถานที่ราชการได้ส่งลูกไปโรงเรียนก็เลิศดูเขาเรียกว่าอะไรดูรู้จัก
ใช่
เขาเรียกอะไรกาลเทศะในการแต่งกายช่วงนี้ที่สำคัญชุดนี้ไปได้แทบทุกงานณ
ใส่ไปคลองถมก็ได้ใช่ไหม
เวลานี้
ไปคลอง
จริงๆ
เออ
ไปของจริง
ชุดอย่างเงี้ยใส่ไปที่ไหนมีแต่คนยกย่องใส่ไปที่ไหนบ่งบอกถึงตัวตนของเราว่าเรารู้จักสถานการณ์บ้านเมืองรู้จักความ
อืม
บ่งบอกถึงความเป็นไทยคนไทยเพราะอะไรลายไทยสีดำเป็นสีของการไว้ทุกช่วงนี้แต่ว่าผมถึงใส่สีนี้เพราะอะไรรู้ไหมผมต้องการให้เห็นว่าสีมันแตกต่างกันยังไงจริงๆแล้วข้างในเป็นสีขาวนะครับแต่เลือกใส่สีฟ้างดดราม่าเนาะทำไมถึงเป็นสีฟ้าสีอะไรขึ้นเวทีผมก็มีริบบิ้นผมมีการคาดสะพายการแสดงทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าแบบดราม่าเฉพาะตอนไลฟ์สดนะไปดูตอนผมขึ้นเวทีคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนหน้าเวทีอ่ะผมมีริบบิ้นสีดำมีคาดสะพายดำอย่างเดียวนะครับเพราะเราพูดไว้ก่อนป้องกันไว้นะครับผมอ่ะวันนี้ใครอยากได้ชุดเดทลายไทยสีดำผมขอคอมเมนต์หน่อยผมจะ
ถูก
แบบเอาชุดที่แบบราคาพิเศษแบบทุกคนไม่แบบหาซื้อที่ไหนไม่ได้
ใช่ถ้าปกติถ้าตามตามห้างทั่วไปชั้นจีชั้นจี
อืม
จันจี
เกือบเกือบทุกห้าง
ชั้น G อ่ะ
อะไรกันจันจิ
ตอนนี้
ถ้าเอาชั้นจีเกือบทุกห้าง
อ๋อ
มันมันมี
ก็คือ
ไม่ว่า
G
ที่ขายกระตึม
ห้างไหน
G A หนึ่งสองสามไม่เป็นอย่างนี้
ชั้นชั้นจีอ่ะเขาจะขายพันกว่าบาทนะพันสองขึ้นนะ
อ่าใช
ใช่ค่ะ
่
อย่างถูกนะอย่างถูกตอนนี้สิบเอ่อเก้าร้อยเก้าเก้าแปดเก้าเก้าผมเห็นตามตลาดอันนี้คือเท่าที่ผมดูก่อนที่จะไลฟ์ทำการศึกษาดูว่าราคาพวกผ้ามันอยู่เก้าเก้าเก้าอย่างถูกสุดแบบต้องการขายอ่ะแปดเก้าเก้าเออ
ฉันบอกเลย ใช่
อย่างถูกสุดต้องการขายคือราคาแปดเก้าเก้าแต่วันนี้ ไม่ต้องถึง
ไม่มีราคานี้แน่นอนไม่มีราคาพันสองไม่มีราคาแปดเก้าเก้าแน่นอน
ใช่ แมนแล้วอันนี้คือใส่ให้ดูจริงเลยขอเอียงข้างทั้งสองคนเอียงข้างทั้งสองคนอ่าเห็นไหมเนี่ยคือการใส่เสื้อผ้าที่
นะคะ เออ อัดกาวแล้วเรียบร้อยนะคะทุกตัวเลย
ใช่ ถามว่าผู้ชายใส่ได้ไหมก็ตอนนี้กำลังกำลังใส่อยู่เอา
ไม่ต้องย้ำ
เอาเอามาต้องอย่างอ๋อโอเค ไม่บางคนไม่เข้ามาว่าผู้ชายใส่ทำไม
บอกถูกไหมบอก
อ๋อได้ได้ได้
อ๋อ เอาอย่างนี้ผมให้ราคาพิเศษวันนี้เราสามารถขึ้นตะกร้าได้เลยไหม
ได้ไหมครับ
ตัวนี้เท่าที่ผมดูนะทุกคนไปเดินไปเดินห้างนะไปชั้นไหนที่เขาขายผ้าแบบเนี้ย
เอออะไรไหมล่ะ
ตอนนี้อยู่ถูกสุดๆแบบ อย่างแพงก็พันพันห้าเก้าเก้าพันสองเก้าเก้าหรือถูกสุดเก้าเก้าเก้าหรือแปดเก้าเก้าแต่วันนี้ผมขออนุญาต
ใช่
ขอคนที่อยากได้ชุดเดรสลายไทยสีดำแล้วเนื้อผ้าดีมากวันนี้ขอราคาพิเศษวันนี้ คุณเห็นราคาไหนนะ
ซื้อราคานั้นเลย
ซื้อราคานั้นเลยนะพี่ วันนี้เห็นราคาไหนซื้อราคานั้น เอาเลยไหม
เป็นอย่างมา
นับถอยหลังห้า
แบบนี้กันนะ
สี่
ค่ะ
สาม
จ้า
สองหนึ่ง